จะพาทุกคนไปวาดภาพ Landscape ซึ่งทีมงานก็ยังไม่บอกเราอีกแล้วว่าจะพาเราไปไหน ถ้าคำแนะนำที่ใครจะมาตรงนี้ก็คือมาตอนเย็นๆ เพราะว่าแดดประเทศไทยมันแรงมาก สวัสดีทุกคนตามกันนะครับ หรือว่า Arty Ranger นี่คือรายการ Arty Diary นะครับ จะพาทุกคนออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ แล้วก็เก็บแรงบันดาลใจมาสร้างเป็นผลงานศิลปะกัน ใน อี พี ที่แล้วเราพาทุกคนไปวาดภาพ portrait กันแล้วใช่ไหม แต่ว่าใน อี พี นี้จะพาทุกคนไปวาดภาพ Landscape และเทคนิคที่เราใช้กันในวันนี้ก็คือจะเป็นการวาดภาพลงบนเฟรมผ้าใบด้วยสี gloss นะครับ ซึ่งทีมงานก็ยังไม่บอกเราอีกแล้วว่าจะพาเราไปไหน ตอนนี้เรากำลังเดินทางกันแล้วทุกคน ซึ่งวันนี้ยังไม่รู้ว่าไปไหน แล้วก็ไม่มีใครบอกเราเลยว่าจะพาไปไหน แต่เขาใบ้ให้ว่าแถวแถวสุขุมวิท โอ้โห สุขุมวิทคือแบบ ยาวมาก ทุกอย่างคือกว้างมาก สรุปก็คือฉันจะต้องไปที่ไหน ไม่ให้คิดก่อนเลย ไม่ให้ทำการบ้านเลย ไม่มี ไปดูเอาหน้างานว่าสั้นเอาละทุกคน เราวาร์ปมาที่เหมือนต่างประเทศอย่างนี้ ไม่ใช่ต่างประเทศนะจ๊ะ นี่คือสะพานฮาบิโตะ นี่ตั้งอยู่แถวอ่อนนุชนะครับ เป็นที่ที่ทุกคนเขาจะมาแบบว่าเดินเล่นถ่ายรูป แล้วก็มี community mall มีบรรยากาศดีๆ ให้เราหยิบจับมาสร้างเป็นผลงานได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสามารถหยิบตรงไหนจุดไหนมาเก็บเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานครั้งนี้กันบ้าง ไปจากตรงนี้ทุกคนมันจะมีความแบบสะอาดสะอาดเป็นความญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะ ถ้าคำแนะนำที่ใครจะมาตรงนี้ก็คือมาตอนเย็นๆ เพราะว่าแดดประเทศไทยมันแรงมาก โอเค ทุกคน หลังจากที่เดินดูสักพักแล้วเนี่ย เราพบว่ามุมเนี่ยเป็นมุมที่น่าสนใจมากๆเว้ย เป็นมุมขายของเขา แล้วก็เห็นความสะพาน เห็นความตึก building ต่างๆ นำไปใช้งานได้ดี เพราะงานก็จะเอามุมนี้แหละ เดี๋ยวขอไปเก็บรูปเพิ่มก่อนสวย ตรงนี้แดดมันแรงมากเลยอ่ะ จะจะไม่นั่งสเก็ตตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นลมกันไปซะก่อนนะ เดี๋ยวเราไปนั่งสเก็ตกันตรงที่มันแบบมีร่มๆหน่อยแล้วกันนะว่า โอเค เราเจอที่ที่พอที่จะนั่งสเก็ตได้แล้วนะครับ มาแรงบันดาลใจที่เราไปเจอกันในวันนี้ก็คือความเป็นบรรยากาศเมืองเมืองบรรยากาศดีๆ เป็นแบบว่าต้นมงต้นไม้ความ landscape ต่างๆ shape ของรูปทรงรูปร่างของตึกเนี่ยเอามาสร้างผลงานต่อได้ แล้วก็ถูกวางอยู่อย่างแบบน่ารักนะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีความแบบว่าร่มรื่น เพราะงั้นเนี่ยก็จะพยายามใช้สีแบบน่ารักน่ารักตัดสลับกับ shape ที่เป็นแบบว่าแข็งแรงแข็งแรงนะฮะ วันนี้เราจะสเก็ตลงบนเฟรมผ้าใบนะครับ แล้วก็โดยที่ใช้เป็นดินสอสีแบบนี้ร่างภาพคร่าวๆลงบนเฟรม เพื่อที่จะลงสีจริงเนี่ยจะได้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวขอไปสเก็ตกันก่อน แล้วเดี๋ยวไปลงสีจริงกัน กลับมาแล้วครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอกันแล้วนะฮะ มาเริ่มลงสีกันแก นี่ ต้องลงแล้วนะ สีที่เราใช้วันนี้เป็นสี gouache นะครับ และ challenge ของเราที่จะเพิ่มความยากในครั้งนี้ก็คือ เราจะลงเป็นแบบโทนร้อนกับโทนเย็น ร้อน เย็น ร้อน เย็น แบบนั้นมีสองอารมณ์ในหนึ่งผลงานเว้ย โทนร้อนกับโทนเย็นเนี่ยเป็นความรู้พื้นฐานที่ต้องรู้ ให้ลองนึกภาพวงจรสีแล้วหั่นครึ่งระหว่างสีเหลืองกับสีม่วงชึบ ฝั่งที่เป็นแดงๆส้มๆอะไรเงี้ย ก็ใช้ความรู้สึกแบบร้อนๆ อบอุ่นอบอุ่น ฝั่งที่เป็นน้ำเงินน้ำเงิน เขียวๆม่วงๆ ก็เป็นโทนเย็น ให้ความรู้สึกแบบเย็นสบายสงบ ก็ต้องลองศึกษาเพิ่มเติมกันดู ถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับ มาเริ่มลงกัน ก่อนอื่นขอเริ่มลงสีจากสีอ่อนๆกันก่อน นี่ก็จะเริ่มลงสีที่เป็นแบบสีอ่อนๆของโทนร้อนกันก่อน ฝั่งที่เป็นโทนร้อนก็จะมีความแบบว่าส้มๆเหลืองๆอะไรอย่างนี้สลับสับไปกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราทำการแบบว่าลงคร่าวๆไปเกือบเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาพวกแรงบันดาลใจที่ไปเก็บมาใส่เพิ่มเติมเข้าไปให้ภาพดูสมบูรณ์มากขึ้นนะฮะ ด้วยความที่ตัวสะพานแล้วก็ตัวตึกต่างๆเนี่ยมันมีความ contrast กันเว้ย แบบสะพานก็จะก็จะมีความโค้งๆ ไปวางตัดอยู่กับพวกสถาปัตยกรรม ดิ่มเหลี่ยมอะไรเงี้ย มันน่าสนใจแล้วก็เลยจะเก็บมาเอามา mix กันเหมือนกับโทนร้อนโทนเย็นความเหลี่ยมความกลมมาเจอกันผสมผสมปุ๊บ มันก็เริ่มที่จะแบบเข้าที่เข้าทางอยู่นะฮะ เออ เป็นแบบว่าเป็น landscape แบบ abstract หน่อยๆ เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดนิดนึงก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เพิ่มเติมนิดนึง ความที่มันมีความแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่น modern modern หน่อยๆนะฮะ element ต่างๆเนี่ยก็เลยจะพยายามเก็บความเป็นญี่ปุ่นติดมานิดนึง โลโก้ของเขาความวงกลมวงกลม ถึงจะไม่เขียนชื่อแต่แบบพอคนที่ไปไปที่นี่แล้วมาเห็นภาพเนี้ยก็อ๋อนี่คือสถานที่แห่งนี้นั่นเองอะไรเงี้ย เป็นแบบเอาจุดเด่นมาแทรกเพิ่มเติมอะไรอย่างนั้นนู่นไปนู่นไปนู่น เดี๋ยวเก็บงานต่ออีกนิดนึงแล้วไปดูบทสรุปกันไป นี่คือผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วครับผม ปัง เป็นไงสวยไหมสวยตอบเองด้วยนี่อันนี้เป็นภาพที่ดึงเอาแรงบันดาลใจจากที่เราไปสำรวจกันมาในวันนี้นะ สร้างเป็นสิ่งนี้ขึ้นมา เอาสีโทนร้อนโทนเย็นแทรกซึมอยู่ระหว่างกัน ก็ถือว่าได้ทดลองอะไรใหม่ๆนะครับ น้องๆที่กำลังขมักเขม้นกำลังเตรียมตัวสอบอยู่ อย่าลืม take care ตัวเองด้วยนะ ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ หาแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ เติมพลังให้กับชีวิต เราจะได้มี energy ก้าวต่อไปในวันต่อๆไป วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ ในครั้งต่อไป อี พี ต่อไปจะไปที่ไหนสร้างสรรค์ผลงานอะไรก็ต้องรอติดตามกัน ฝากติดตามทุกช่องทางของ MonkeyEveryday กันไว้ด้วยนะครับ ความรู้แน่นๆ คอร์สเรียนบุฟเฟ่แบบจุกๆ และขอฝาก Monkey Ranger ทุกคนไว้ด้วยนะครับ ส่วนเราอะตอมปกรณ์หรือว่า Arty Ranger นี่ลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ See you later บ๊ายบาย.